นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
เชิญนั่งค่ะ
เนี่ย
ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้1 ชั่วโมงของเรา นะก็ให้มันมีคุณค่าที่สุดนะคะเพราะว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนนะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะคะนักเรียนนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ DNA นะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของ DNA ไปแล้วนะคะว่ามีโครงสร้างยังไงนะคะทีนี้เราจะมาดูบทบาทของ DNA ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะมันก่อให้เกิดเป็น ตัวของเราได้ยังไงนะคะ การเรียนของเราวันนี้ก็คือครูก็จะให้เรียนดูวิดีโอนะคะประมาณ8 นาทีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการสังเคราะห์โปรตีนนะคะจาก DNA ของเรานะคะ ก็ขอความร่วมมือให้พวกเราตั้งใจฟังนะคะพอพวกเราฟังเข้าใจแล้วนะคะคุณครูก็จะมีใบงานนะคะให้พวกเราทำหลังจากนั้นเราก็จะมานำเสนอหน้าห้องนะคะเรียน โอเคเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ครูก็จะเปิดให้เรียน ชมเลยนะคะบายดร.ผู้กันนะคะ สรุปว่าการสังเคราะห์โปรตีนนะคะเราจะมีขั้นตอนอยู่2ขั้นตอนนะคะก็คือ transcription นะคะการถอดรหัสนะคะก็คือการเปลี่ยน DNA ให้เป็น mRNA นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการแปลรหัสนะคะ translation นะคะเพื่อเปลี่ยน mRNA ให้เป็นโปรตีนนะคะก่อนที่จะเป็นโปรตีนก็คือเป็นกรดอะมิโนก่อนนะคะ ตามนี้นะคะนี่คือขั้นตอนของการสังเคราะห์โปรตีนต่อไปนะคะเรามาดูว่าการถอดรหัสกับการแปลรหัสนะคะมี ขั้นตอนยังไงนะคะ เราเรียนมาแล้วนะคะในเรื่องโครงสร้างของ DNA นะคะ A ก็คืออะไรคะ เบสอะไรคะ A คู่กับ T C คู่กับ G RNA ไม่มีอะไรคะแต่มี U U คืออะไรคะ ยูราซิลเก่งมากค่ะ A ก็คืออะไร อะดีนีนเนาะ C อ้าวลืมไปหมดแล้ว <laughs> อ้าวโอเคนะคะ แสดงว่าการถอดรหัสอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ภายใน ฝั่งนี้ เรียกว่าอะไร ฝั่งนี้ไซโทพลาซึมฝั่งนี้อะไรเมื่อกี้ นิวเคลียสนะคะการถอดรหัสจะเกิดขึ้นที่นิวเคลียสนะคะแล้วก็ สาย mRNA ก็จะลอดช่องของเยื่อหุ้มนิวเคลียสออกมานะคะ จบแล้วค่ะ พอเข้าใจไหมคะ สรุปว่าการสังเคราะห์โปรตีนเป็นไงคะประกอบไปด้วยกี่ขั้นตอนคะ สองขั้นตอนคือการถอดรหัสกับ แปลรหัสเนาะถ้าอย่างนั้นถ้าพอเข้าใจแล้วนะคะคุณครูจะแจกใบงานนะคะ ทำด้วยกันเป็นกลุ่มนะคะ คุยกันได้นะคะนักเรียน ข้อที่1นะคะเขาถามว่าการสังเคราะห์โปรตีนมีกระบวนการอย่างไรคือเราตอบไปแล้วเมื่อกี้คือมีกี่กระบวนการคะ สองกระบวนการ การอะไรนะ transcription การถอดรหัสกับ translation ใช่ไหมการแปลรหัส ส่วนข้อที่2นะคะให้นักเรียนเปลี่ยน DNA เป็น mRNA เหมือนเมื่อกี้นะคะ ส่วนข้อที่3นะคะให้นักเรียน แปลรหัสนะคะเป็นกรดอะมิโนนะคะ ลงมือทำค่ะให้เวลา10 นาทีนะคะ นักเรียนมี อยู่ในหนังสือทั้งแบบฝึกหัดแล้วก็หนังสือเรียนนะคะ สรุปให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้า 47 นะคะนักเรียน ถ้าใครที่ ตามวิดีโอยังไม่ทันเมื่อกี้นะคะเพิ่มเติมได้นะคะ ให้ นักเรียนที่ พอเข้าใจเนาะมาทำให้เพื่อนดูนะคะ เดี๋ยว ให้ใครดีเนาะ เอามาออกมาเลยค่ะ กลุ่มไหนส่งตัวแทนกลุ่มมาค่ะตัวแทนเอาเร็ว มาสองคนก็ได้มา เอาเร็วๆเสียเวลา
อันนี้ออกไปได้ไหมอ่ะ
ได้ เอามากลุ่ม เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เขียนบนกระดานนะคะจะได้ชัดเจนนะคะ ที่ออกมานะคะครูให้ทำข้อ 2.1 นะคะ
ไม่เอาไม่
เดี๋ยวจะให้กลุ่มอื่นแปลค่ะ ให้เธอถอดรหัสก่อน เอาเธอเขียน DNA นะคะ DNA แล้วก็ mRNA ยืนก่อนยืนก่อนอ้าวทุกคนเดี๋ยววางปากกาก่อนนะคะ เอาวางปากกาก่อนเนาะเอาทีนี้เรามาดูนะคะ เอาขั้นตอนบนกระดานเป็นขั้นตอนที่มีชื่อว่าอะไรคะ การอะไร
Transcription
Transcription หรือการ ถอดรหัสนะคะการถอดรหัสคืออะไรคะทิติรัตน์ คือการเปลี่ยนอะไร อะไร อะไร เอาพูดดังๆ DNA เป็น
RNA
mRNA เนาะโดยที่เบสคู่สมของมันเป็นยังไงทิติรัตน์ T คู่กับ คู่อะไรคะเรียน
อะไรนะคะ
เบสคู่สมของมันคู่ยังไง
T คู่กับ A
ชี้เพื่อนดูด้วยนะคะ T คู่กับ
A
A A คู่กับ
U
ปกติ A จะคู่กับ T แต่ว่า RNA ไม่มีอะไรคะ
ไม่มี T
ไม่มี T แต่มียูราซิลนะคะ U เพราะฉะนั้น A ก็เลยคู่กับ U C คู่กับ
G
ก็ไล่ไปเลยนะคะตามนี้ถูกไหมของตัวเอง
ค่ะ
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองและปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเอาต่อไปใครจะมา translation ใครจะมาถอดรหัส ใครเนาะ มาเร็วๆเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนเร็วๆเอามา การแปลรหัสนะคะจะแปลทีละ1โคดอนทีละ3ตัวนะคะ เอาเชิญเลยค่ะ มีบางคน มีใครยังสับสนไหม ดูนิดนึงนะคะอันนี้คือตารางของ กรดอะมิโนที่จะเกิดขึ้นนะคะ C มันจะแปลทีละเท่าไหร่นะเขียนให้ดูหน่อย3อย่างเช่นตัวนั้น A ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะเบสตัวแรกอยู่ฝั่งนี้เบสตัวที่2จะอยู่ทางนี้เบสตัวที่3จะอยู่ทางนี้นะคะนักเรียนA ก็คือตรงนี้ A U ก็คือตรงนี้ลงมานะคะแล้วก็ G เพราะฉะนั้น A U G ก็เลยมาลงตัวที่อะไรคะ
เมท
กรดอะมิโนที่มีชื่อว่า MET เมทไทโอนีนโอเคไหมคะเชิญเลยค่ะ เบส3ตัวเรียงกันเราเรียกว่าอะไรนะมดแดง โคอะไร โคดอนนะคะ ถูกไหมคะถูกไหมคะยืนอยู่ก่อนค่ะถูกไหม ถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าอะไรคะ การแปลรหัสนะอันนี้ สรุปนะคะอันนี้คืออะไรนะคะ การอะไร
การถอดรหัส
การถอดรหัส ตัวนี้จาก mRNA มาเป็นกรดอะมิโนหรือโปรตีน นะคะ เราเรียกว่าอะไรนะการ
แปลรหัส
แปลรหัส นะคะ มีใครสงสัยไหมคะ ใครสงสัยไหมคะสรุปว่าการสังเคราะห์โปรตีนมีอยู่2กระบวนการคือ
การถอดรหัส
การถอดรหัสกับแปลรหัสนะคะมีใครมีอะไรสงสัยไหมคะจบแล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเวลาก็ใช้ได้แล้วนะคะนักเรียนก็ส่ง รายงานครูนะคะครูจะได้ให้คะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบใจพวกเรานะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าใจได้นำเอาไปใช้ใน อนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ค่ะ
หมดลง นักเรียนกล่าวขอบคุณ